เมื่อนี้ผมมารีวิวกระเป๋าพิณครับ นี่กระเป๋าพิณ กระเป๋าสำหรับพิณนะครับนี่ย่างดีครับย่างดีเลย นี่ครับ อย่างดีครับ เปิดมาทางในครับ ตากล้องซูมดูเข้ามาซูมดูใกล้ๆเออใกล้เกิน ตากล้องมือใหม่ครับเอาแค่นี้พอ นี่ครับผม กะอันนี้สิเป็น เอ่อฟองน้ำเป็นบุแบบกันกระแทกนะครับย่างดีนะครับเนี่ยนุ่มแล้วก็ผ้าอันนี้เป็นผ้านุ่มนะครับเป็นผ้านุ่มนะครับอ่าฝั่งนี้ก็นุ่มนะครับอ่าเย็บย่างดีซิปย่างหนานะครับอ่าเบิ้งสีสันเนี่ยเย็บขอบแดง นะครับอันนี้ใส่หัวพิณใส่สายแจ็คกระเป๋านี่นี่ มันก็จะมีบุคือกันนะครับนี่ครับ ใส่หัวพิณใส่สายแจ็คนะครับเนาะ อ่านี่ครับสวยงามนะครับราคาแปดร้อยบาทนะครับอันนี้บานี้ผมสีสาธิตตัวนี้เป็นพิณโป่งอันนี้หนาสามนิ้วนะครับพิณโป่งหนาสามนิ้วนะ อ่า ใหญ่นะครับพิณตัวนี้ใหญ่นะ ใส่ได้สบายครับ ใส่ได้สบายนี่ครับ เอา เอากับ ล็อกคนไว้ ใส่ได้สบายปิดครับ สวยงามมาตอนนี้หัวพิณเขากับใส่นี่ได้ หัวพิณเขากับใส่นี่ได้นะครับหัวพิณใส่แจ็ค หัวพิณใส่แจ็คอ่ะนี่ครับ เรียบร้อยสะพายเท่ๆครับ โอเคนะครับผู้ใดสนใจนะครับทัก แชททัก เอ่อ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มานะครับโทรมาก็ได้เบอร์โทรนะครับสุกสุยางนะครับ ได้ติดต่อมาเลยนะครับ เนาะของเพิ่งมาเมื่อวันนี้นะครับเมื่อนี้ไปแล้วสี่ตัว ไปแล้วสี่กระเป๋านะครับ <laughs> ของเพิ่งมาวันนี้นะครับไปแล้วสี่กระเป๋า อ่าสวยงามครับ ย่างดีเกรดดีย่างดีนะครับผมโอเคครับผมสนใจก็โทรมา add ไลน์มานะครับผมสวัสดีครับ